นะครับญาติพี่น้องมาถ่ายให้หน่อยเด้อ
ถ่ายแล้ว
ก่อนเดี๋ยวรอก่อนก็ได้ก่อน
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะ
ไหนครับกล้องไหนครับบอกเลยนะครับกล้องไหนครับกล้องไหน
กับเจ้าของบ้าน นี่ไงเนี่ยถ่าย
กล้องไหนอ่ะตรงกลางได้ไหม พี่ VR พี่หลบก่อนพี่หลบก่อนครับผม ครับครับ
<laughs>
ได้หรือยังครับพอแล้วนะครับพอแล้วนะ พอแล้วครับพอไม่ทันแล้ว
พนมมือครับพนมมือหลวงตาให้พรแล้ว
ต่อครับต่อแถวเลยต่อแถวเลย
อย่าขวางผู้หญิงอย่าไป
เหยียบไปหน่อยครับเหยียบไปหน่อยเหยียบไปหน่อย
อย่าขวาง อย่าไปนิดนึงนั่นละนั่นละ
เชิญ
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook นะครับของเพจทั่วไทยนิวนะฮะที่ยังคงนำเสนอเรื่องราว ของหลวงตาบุญชื่นอย่างต่อเนื่องนะฮะ 9:38 น.นะฮะหลวงตาบุญชื่นเริ่มออกจากริกธุดงค์ต่อแล้วนะฮะ ก็ยังคงใช้ถนนหลวงหมายเลข 2246 นะฮะมุ่งหน้าอำเภอพล หลวงตาอายุ 73 ปี 7 เดือนแล้วนะครับ สารวัตรมานั่งกราบขอพรนะฮะ ยกสองมือเลยครับยกประเคนสองมือ คุณวินะฮะ โอ้โหแล้วนี่นั่งกันนะตลอดแถวเลยนะฮะ ยกสองมือเลยนะครับยกสองมือเลย ก็ในเส้นทางนะฮะขอให้ประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่หน่วยกู้ภัยหรือเป็นสื่อมวลชนนะฮะเปลี่ยนจากดอกดาวเรืองเป็นน้ำดื่มนะฮะจะดีกว่านะฮะดอกดาวเรืองเนี่ยทิ้งกันทุกวันวันเป็นคันรถ ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครจะถวายดอกดาวเรืองแล้วเอาไปบูชาที่บ้านก็ยินดีนะฮะเชิญนะฮะ ผมไม่ได้ไปปิดกั้นใครแต่ว่า เพียงแต่นำเสนอให้รับทราบกันเฉยๆว่าเจ้าที่หน่วยกู้ภัยต้องนำไปขายเนี่ยวันหนึ่งเป็นคันรถนะฮะก็เป็นที่น่าเสียดาย หากจะเปลี่ยนจากดอกไม้นะฮะเป็นน้ำดื่ม จะดีกว่านะครับเพราะว่าน้ำดื่มเนี่ยเอาไปถวายวัดได้เอาไปมอบให้โรงเรียนให้เด็กนักเรียนได้ดื่มกินได้นะฮะ
ตอนนี้นะครับวันนี้นะครับน้ำในพื้นที่ตอนนี้นะครับ หลังจากตรงนี้นะครับ
ครับ
นำผมมอบให้โรงพยาบาลเมืองพลครับ
โอ้น้ำดื่มตลอดเส้นทางวันนี้จะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลเมืองพล
ครับ
นะครับมาอนุโมทนาบุญนะฮะนี่
ตอนนี้รถ6 ล้อ standby แล้วครับนำส่งโรงพยาบาล
รถ 6 ล้อ standby แน่แม่ขาวมานั่งดักหน้าอยู่นี่เลยจ้าแหมสวยใสเลยนะหน้านะเสื้อครีมมา แม่ขาวนี่หน้าใสจริงๆตอนนี้ เป็นภาพบรรยากาศด้านหลังนะฮะนี่ครูบาไก่นะฮะครูบาขวัญแล้วก็สามเณรพราหมณ์นะฮะ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะยังคงนำเสนอเรื่องราวอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวให้คุณวิเชียงรายบุรีเนี่ยนำเสนอต่อเลยเดี๋ยวผมไปภารกิจแล้วนะฮะ คุณวิเดี๋ยวจัดเลยนะครับ แหมคนเยอะจริงๆนะ ไลฟ์ยาวๆสักครึ่งชั่วโมงเลยคุณวิ
สาธุนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ สาธุบุญนะครับ ยกน้ำขึ้นมาครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ
ยกครับยกนมขึ้นมาครับ ยกนะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นเลย
ก้หัวระวังลูก
บนโต๊ะจับไว้นะครับ จับบนโต๊ะไว้เลยครับ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นเลย ยกน้ำขึ้นเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นสูงๆค่ะ
ก็ระวัง
ยกของครับ ยกของยกของขึ้นมาครับ
จับ จับกว่าพี่ โอ้ย ดอกน้ำ โอ้ย น้ำเอาน้ำ นี่น้ำ
น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะ
น้ำบดจับ น้ำมาขวด
ออกครับออกออก
เก็บไว้ด้วยน้ำเด้อ ผมน้ำไว้เอาไว้แทง
ยกไว้ครับ ยกครับ เขาเก็บว่าวครับปู่ เขาเก็บ
ช่วย
นั่งตัวตรงๆครับยาย
นั่งไม่ได้อีกได้แต่นอน
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นเลย ข้างหน้ายกน้ำรอเลยนะคะ
เจ็บนิ้วครับปู่ครับ
ยกน้ำครับยกน้ำ ไม่เป็นไรถือว่าสมบูรณ์อยู่
น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ ขวดสองขวดที่เหลือวางไว้ เดี๋ยวอาสามาเก็บค่ะ ยกน้ำรอเลยนะคะ ยกน้ำรอเลย ยกน้ำยกพวงมาลัยรอเลยนะคะ
นั่งตรงๆครับนั่งตรงๆนะครับ เอาหมวกออกครับหมวกออก
ไปข้างหน้าเลยไอ้ข้างหน้าเลยข้างหน้า
ยังอยู่ทางแยกเข้าอบต.โคกสง่า
ยกน้ำยกนมรอเลยนะคะ
ยกเลยครับ ยกครับ ยกรอหลวงตาเลยครับ ยกไหวยกเลยครับ
ยกครับยกไหวยกเลยนะครับยกไหวยกเลยนะครับ
เดี๋ยวพอแล้วบ้างไหนเด้อ ที่รถมารับหลังเด้อตรงนี้เด้อ
ยกน้ำรอเลยค่ะ ยกน้ำรอเลย
พอแล้วบ้างจะได้เป็นน้ำมงคลเอาเด้อ คนมาไล่ไว้บูชาในรถในบ้านก็ได้
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลนะคะ แกะในแพ็คได้เลย
หลบเข้าในหน่อยครับหลบเข้าในหน่อยนะครับหลบเข้าในให้หน่อยนะครับ
ยกน้ำเลยค่ะ ยกน้ำสูงค่ะยกน้ำเลย
ยกน้ำรอครับยกน้ำรอถวายครับยกน้ำนะครับ
ขึ้นมาเลยครับช่วงนี้ว่างครับข้างหน้าว่างครับช่วงนี้มาเลย แล้วดูหัวขบวนนี้ด้วยนะมีรถลงมาไหม
ยกครับยกไหวยกรอเลยครับยกรอเลย นั่งลงครับนั่งลง
มีรถลงไปสองคันนะครับท้ายมีรถลงไปสองคัน น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำในแพ็คแกะได้เลยจ้า
ยกน้ำครับยกน้ำยายซ้อนไว้ครับยายซ้อน
จะพูดไทยก็ฟังไม่ออกเลยคนแก่คนเฒ่าเนี่ย ต้องพ่ออีสานเด้
ว่าวไม่เป็น
พ่ออีสานเด้
อุ้ย ลื่น
มันเจ็บมันล้มได้เมื่อกี้นี่
หัวโขกดังกุ๊ก
ยกน้ำยกนมไม่รอเลยค่ะข้างหน้ายกน้ำยกนมไม่รอเลย ยกน้ำยกนม
ยกรอเลยครับยกรอถวายเลยนะครับยกรอเลย สอนน้ำไหมครับ
ยกน้ำเลยค่ะยกน้ำเลย
ข้างหลังข้างหลัง
ยกขึ้นสูงเลยค่ะยกขึ้นสูงๆเลย
ขอแล้ววางนะครับขอแล้วค่อยวางนะครับ ยังไม่เคาะยกไว้ก่อนนะครับยกรอถวายถวายเสร็จแล้วค่อยวางนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ วัดถาวร วัดถาวร บ้านหนองบะ บ้านหนองบะนะครับตอนนี้อยู่วัดถาวรบ้านหนองบะนะฮะ
ยกน้ำขึ้นเลยนะคะ
ไกลมากนะครับซูมเอาถ่ายภาพ
อยู่ด้านหน้าวัดนะครับ
น้ำในแพ็คเก็บไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็ค
ยกเลยครับยกเลยยกต่อหลวงตาครับ
สาธุครับสาธุครับ
น้ำในแพ็คเก็บไปเป็นสิริมงคลได้นะคะพวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านเลยค่ะ
จับน้ำยกเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นเลย
ยกไว้ครับยกไว้ยกไว้นะครับ
ก้มมากครับไม่ต้อง
นั่งตัวตรงๆ
ยกน้ำเลยค่ะยกน้ำไม่รอเลยยกน้ำเลยค่ะ
แพ็คเดียวยกขึ้นนะครับสองแพ็คไม่ต้องยกครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะคะยกน้ำขึ้นเลยนะ ยกน้ำขึ้นสูงๆค่ะ ยกน้ำเลยค่ะยกน้ำขึ้นสูง
จับน้ำครับจับน้ำขึ้นมา
ยกน้ำขึ้นสูงๆค่ะปู่จะได้ไม่ต้องก้มนะคะยกน้ำขึ้นสูงนะคะ
ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา นั่งตัวตรงๆยกน้ำขึ้นมานะครับ
ไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมาก ยกได้ยกเลยครับยกสูงเลยครับ
ยกไว้ลูกยกไว้ยกไว้ครับ
ยกน้ำเลยค่ะยกน้ำรอเลย
ผ้าถวายใช่ไหมครับ ถวายนะครับ
ยกน้ำขึ้นสูงเลยค่ะยกน้ำขึ้นสูงๆนะคะ
ท้องหรือเปล่าท้องเปล่า คุณท้องคุณท้องรู้ไหมหน่อย
ปู่ครับ
ยกน้ำค่ะยกน้ำขึ้นสูงนะคะยกน้ำขึ้นสูง ยกน้ำขึ้นสูงเลยค่ะปู่จะได้ไม่ต้องก้มนะคะ
จับข้างล่างนะครับจับข้างล่างเลยนะฮะ
ไม่ต้องก้มมากนะครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม
เด็กเด็กเด็ก
รถระวังเด็ก
ไม่สนใจใครด้วยนะ ไม่ต้องก้มมากนะครับยกสวายเลยครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
ยกน้ำขึ้นสูงๆจ้ายกน้ำขึ้นสูงๆเลย
เท่าที่ไหวครับไม่ไหว
ไม่กวาดถวายยกขึ้นมาก่อนครับยกขึ้นมาก่อน
ไม่ได้ทุบเลยนะ
แขก
ลูกลูกถือลูกเด้อ ลูกกินก็บอกไป ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับต้องก้มครับ บางลามันกันเนี่ยจะไป ลูกหลานเยอะ
ยกน้ำรอเลยนะคะยกน้ำรอเลย
ยกเลยครับยกเลยยกเลย
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะเป็นสิริมงคลได้นะคะพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้นะคะ น้ำในแพ็คแกะได้เลยค่ะไปเป็นสิริมงคลนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันหน้าบ้านหนองบะ โคกสว่างนะครับบ้านหนองบะโรงเรียน
ยกน้ำขึ้นนะคะยกน้ำขึ้นสูงๆนะคะยกน้ำขึ้นสูงๆ
บ้านหนองบะโคกสว่าง
เอาแต่น้ำด้วยเอาวางบนน้ำวางบนน้ำ
เลยปู่จะได้ไม่ต้องก้มนะคะ
เพื่อนกันขอด้วยกัน
ไอ้โจรของมันนี่
ที่หน้าโรงเรียนบ้านหนองบะโคกสว่าง
คู่นี่ตัวน่ะ ผู้หญิงผู้หญิง
ยกตรงๆเลยครับไม่ต้องก้มนะครับ
อย่าดำหนาเด้อผู้หญิงเด้อ ปล่อยเพื่อนออกไปแม่
ยกน้ำยกนมขึ้นเลยนะคะ
หาขวางหน้าขวางตาผ้าเด้อเป็นกิจกรรม ผ้าที่มันดารา ไปเช้า เป็นเอ็นก็น้องเลยมือนี่ เป็นเอ็นน้องเลยเนี่ย ยอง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  เออมันห้องพักมันก็เลย เจ็บมืออยู่
ยกน้ำเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นสูงๆนะคะ ยกน้ำขึ้นสูง
จับยกไว้ครับจับยกไว้น้ำน่ะ จับน้ำ
เอาไหมครับ พี่
ปล่อยมันยืดของพี่ มันก็ยืดไปเอง
ๆยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นเลย
ฝากประชาสัมพันธ์ในขบวนนะครับ ตอนนี้หลวงตาเริ่มจาริกธุดงค์อยู่หน้าโรงเรียน หนองบะ
น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้เลยนะคะ
โรงเรียนบ้านหนองบะ
น้ำในแพ็คแกะได้เลย
มุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองพลนะครับ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะพวงมาลัย
อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ยกครับยกน้ำนะครับยกน้ำนั่งตัวตรงๆยกน้ำไว้นะครับสาธุครับ
ตาข้อหัวให้แน่หลวงตา
ขอครับขอทุกคนนะครับคุณยาย
ทุ กคน ตั้งจิตตั้งใจนะ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นสูงเลยนะนั่งตัวตรงๆค่ะ ยกน้ำขึ้นสูงเลย
จับ
นั่งตัวตรงๆเลยค่ะ ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มนะคะ
ถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวก
ยกรอเลยครับ ยกรอเลย
แค่คนว่าแขกเจ้าน่ะ
สอนไว้ครับสอนไว้
ผู้ใดบ่น่ะฝ่ามือตบเลย เตะเขารถ
ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดนะครับขออนุญาตยุติการไลฟ์สด